เราเริ่มจากการไปช่วยเหลือคนที่น้ำท่วมก่อนค่ะ เราก็เลยไปลงพื้นที่ที่ต่างจังหวัด คือสิ่งแรกเลยที่ปูรู้สึกประทับใจคือ เขามองหน้าเราแบบขอบคุณโดยที่ไม่ต้องพูดคำว่าขอบคุณน่ะ จนกระทั่งล่าสุดเรามาช่วยเหลือคนที่เป็นพิการ คือปูก็ไปคุยกับพี่เขาว่าทำไมพี่ถึงไม่ออกมาข้างนอกคะ ทุกคำตอบที่ได้ส่วนมากเขาจะพูดว่าเขาไปแล้วเขาลำบาก เขาสงสารลูกหลานเขาปูเลยเริ่มจุดประกาย ว่าแบบเฮ้ยเราจะทำยังไงที่เราจะช่วยเหลือกลุ่มคนที่นั่งวีลแชร์เนี่ยให้เขากลับมามีชีวิตในสังคมได้ปกติได้ นี่ก็คือจุดเริ่มต้นที่ปูเริ่มมาช่วยเหลือคนพิการทททเนี่ยก็ให้ความช่วยเหลือสำหรับคนพิการนะ ไม่ว่าจะเป็นทางลาดห้องน้ำนะคะ หรือว่าจะเป็นอักษรเบรลอย่างเงี้ยคือทุกที่ที่เราไปเที่ยวอะทุกวันนี้มีครบแล้วค่ะ จะไปไหนทุกวันนี้ปูจะเปิด จี พี เอส เลยแล้วก็สัญญาณมาแบบเต็มมากครอบคลุมมาก ต้องขอบคุณสัญญาณ ดี แท็ก ค่ะ ดีจริงๆ ความสุขของคนเราอาจจะเป็นความสุขที่แบบทำงานเยอะๆ ให้ฉันมีเงินให้ฉันรวยล้นฟ้า แต่สำหรับปูปูเชื่อว่าความสุขของปูเนี่ยคือการได้ช่วยเหลือคนน่ะช่วยให้เขาได้มีที่ยืน มีจุดยืนในสังคม ช่วยให้เขาเนี่ยมีความเสมอภาค แล้วก็ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคมของคนไทยเนี่ยตรงจุดนี้ปูเชื่อว่าปูมีความสุขแล้ว